ข้านี่แหละเทพเจ้าของเกมนี้ เพราะว่าข้านี่แหละฮือฮือที่ไม่มีวันตายอะ
เฮ้ยตัวปลอม อย่าทำมันพูดไปหน่อยเลยข้า
ไปก่อนละบาย
อย่ามาทำเป็นโม้หน่อยเลยข้านี่แหละตัวจริงคิดดูขนาดนอนยังพูดได้
อ๋อไอ้นี่จะเอาใช่ไหมเอาเรื่องใช่ไหม ไอ้ตัวปลอม
โอเคงั้นมาสู้กันเลยใครชนะเป็นตัวจริง
จบไหม เอาได้สิท้ามาอย่างนี้ก็ต้องจัดไป
100 ล้านปีผ่านไป สู้กันจนเหลือแค่กระดูกแล้วเนี่ย
โอเคสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเรามาสู่แอดออนแซน
วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในร่างของแซนนะครับผมดู ไอ้ขี้ก้าง ลืมบอกไปแซนมันอมตะครับผมดูดินี้เราเมื่อเราแปลงร่างเป็นแซนนะครับผมเราก็จะได้ ความสามารถของแซนมันด้วยนะครับผมมาในเลยผมความสามารถของแซนนะครับผมก็จะมีความสามารถ5ชิ้นนี่ผมดูปึ๊บ โอเคเรามาทดสอบกันดีกว่าครับผมว่าความสามารถมันโหดขนาดไหนแบบหนึ่งมาหนึ่งชิปชิปชิปแต่ไม่ใช่ชิปหายนะโอเคอะไรครับผมฟืบ คล้ายๆเสกกระดูกออกไปครับผมดูนะ เนี่ยคล้ายๆของแซนเดะเลยครับผมดูดิ เนี่ยมีกระดูกแล้วมีควันออกไปด้วย ยิดขีเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะดู ทีเดียวก็แตกแล้วอะ แรงไปไหน ดูนะเดี๋ยวผมลอง <laughs> summon iron golem ดูดิ นี่ iron golem ผม อุ้ยไม่แตกนะไม่แตกนะถึกนะ ถึกก็ทนไหวเหรอ อืม อ่ะ อู้แข็งแรงเกิน <laughs> จริงแค่ไม่เข้า ปรับแต่แกะนี่ทีเดียวแตกรู้เรื่องอันต่อไปผมเป็นส่วนของ control นะผมดู ฟึบ คืออะไรนี่เหมือนว่า skin นี้มันต้องเลี้ยวหัวใจไปคนดูแป๊บหนึ่งร้อยหัวใจมันเต็มก่อนนะผมโอเคเกือบเต็มแล้วผมลองดูนะผมดู ฟึบคืออะไรวะ พี่ครับมันคืออะไรไม่รู้นะนี้โอเคอันต่อไปผมส่งเจ้านี่ คืออะไรแป๊บหนึ่งอันนี้ฟึบ โอ้แค่ปล่อยเลเซอร์ออกไปผมเหมือนของเซน นี่ดูนะผมดู นี่เลเซอร์ดูยีดแค่ ตอนนี้มันแรงขนาดนั้นมันก็แพ้ golem ดูดิ โดดลง golem โอ้โห golem ปัดทีปิวเอาเรื่องว่ะมาดิจะสู้ไหวเหรอสู้ไหวเหรอสู้ไหวเหรอ เครื่องมันเยอะกว่าแต่มันต้องเสียจักกะมันเสียพลังกันคนดูเนี่ยเสียหัวใจสีฟ้า มันต้อง reload นะครับผมคนดูเคียนต่อไปผมไปส่ง try time คืออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยสูตรหมดโปรว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะคนดูเอาว่ะคนดู ดูดูดูเฮ้ยคืออะไรวะเอาตายโอ้โหมีเพลงด้วยผมขอไม่เปิดเพลงนะคนดู แต่แม่งช่องบิน ดูดูดูเฮ้ย ผมรู้แล้วมันคืออะไรได้รู้โคตรเจ๋งดูดิ ฟืบแล้วก็ warp warp นี่แล้ว warp มองหน้ามองหน้าโอ้โห
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
<laughs> ดูดิเฮ้ย โอเคต่อไปเลยดีกว่าผมสนใจนี่ แซนมูฟฟึบ เอา มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย warp มาได้เฉยเลย เอา warp ได้ เอาเรื่องอันนี้น่าจะเป็น teleport ของที่แซนมันใช้ครับผมคุณดูเกียร์ต่อไปส่งแรงโน้มถ่วงกับโลก นี่ใช้ทีแม่งปิวอู บินไปซะ บินไปซะ บินจงบินบินให้เหมือนนก เกสส่วนของพลังของแซงก็มีพันนี้ด้วยผมแล้วก็มีส่งเอฟเฟกต์น้ำแข็งด้วยเลยยีดเอาเรื่อง โอเคเรามาดูส่วนต่อไปดีกว่าครับผม คือแล้วเนี่ย ปึ๊บโอ้โหนี่คือแบบ ประเด็นคือพวกนี้แม่งไม่สามารถฆ่าด้วยผมมันต้องใช้คำสั่งเท่านั้นนะครับผมพวกนี้ ดูโอเคอันแรกเป็นส่วนของเจ้านี่ผมแซน นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์ แต่หนึ่งลองสิ golem มาสัก100ตัวพอไหม summon iron golem ปับดูนะผม ดูดิดูดิอุ้ยทีเดียวแทกเฮ้ยโกงไปเปล่า โกงไปเปล่า เอาเรื่องนั้นเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนั้นเนี้ยอันต่อไปเป็นส่วนเจ้านี่ผมกัสเตอร์ โอ้โหมันไม่อยากให้มันมาทักเลย โอ้โหสงสารโทรศัพท์มากตรงนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยโทรศัพท์ผมจะพังไหมเนี่ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะกัสเตอร์ว่ะกัสเตอร์ว่ะ กัสเตอร์กับแซนนะผม แซมหรือเกมวะ โอ้โหโทรศัพท์โทรศัพท์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะเฮ้ยใครจะชนะวะเนี่ย ดูดิดูดิดูดิ โอ้ ผมว่าโทรศัพท์น่าจะไม่เหลือนะ เคอันต่อไปเป็นส่งเจ้า แซนนะผมนี่เจ้าแซน อุ้ยทำไมนายวับนี่เราอะดูโอ้โหออกจะเหมือนกันเอ้า ไม่เหมือนนี่ว่าเราตาสีเขียวแต่มันตาสีขาว หลับเอาหลับด้วยคน โอ้โหเคียนต่อไปส่งของชาลาผม หุยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาแล้ววะเอาแล้ววะเฮ้ยเอาวะคนดู เฮ้ยใครชนะวะ มันจะตายเปล่าวะคนดูแม่งถึกขนาดเนี้ยเอาวะเอาวะมิสมิดวะโอ้ตีไม่โดนนะบอกเลย คนดูผมว่าไม่ไหวแล้ววะโอ้โหโทรศัพท์โทรศัพท์ เด็ดเคเอาวะ โทรศัพท์ไม่เหลือแน่นอน โอเคคนดู นี่คือ challenge ที่ผมจะมาสู้กับแซนนะผม เอาพร้อมหรือยัง แต่ผมยังไม่พร้อมอ่ะ เฮ้ยแป๊บนึง อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอกินก่อน ฮัลโหลครับพี่แซมพี่แซม warp ไปไหนไปไหนพี่อุ้ยไม่เอาแล้ว มาแล้ว มาดิ มาดิ มาดิอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยตายตาย ตาย ไม่ไม่ไม่ กินแก๊ปรัว มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ โอ้แหลกสองข้างอุ้ยสองตัวเลยเหรอเฮ้ยสองตัวเลยเหรอ เฮ้ย ไม่รอดคนดูโอ้โห นี่ไม่ถึง2 วิผมตาย ยัดเข้เอาเรื่องโอเคผมลืมบอกวิธี วิธีแปลงร่างกลายเป็นแซนแล้วผมให้เราพิมพ์ไปว่าฟังก์ชันแซน โหมดผมฟึบ เราก็จะได้ส่วนของไอเทมที่แซนมันใช้กันนะผมนี่ ตอนเราเป็นแซนเราก็แพ้แซนอ่ะเพราะเรามันแค่ตัวก๊อปปี้เอ้ยอุ้ยอุ้ย นี่วับอุ้ย อุ้ยอุ้ย แน่ แน่ไปเลยไปเลยครับพวกมันสู้กันวันดู เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยของ drop เต็มเลย ไม่ไปยุ่งดีกว่า มาดูฟังก์ชันอันอื่นดีกว่าผมว่ามีอะไรอีกไหม ฟังก์ชันชาราทอกก็น่าจะเป็นทรงของชาราเวลาพูดนะผม นี่ มันก็จะพูดอะไรสักอย่างนะผมปิดเสียงไว้เดี๋ยวลิขสิทธิ์แม่งแดก ส่ง player sane player sane อะไรวะ player sane s ทับ13ปึ๊บคืออะไร ก็ไม่มีอะไรนะ โอเคแปลว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมโอเค ลิงก์ดาวน์โหลดมันก็จะเป็นลิงก์แยกครับผมมันมีประมาณ 5-6 ลิงก์อ่ะ ลองไปลงกันดูผม <laughs> ต้องใช้เวลาหน่อยนะโอเคบ๊ายบายครับผม หอยอ่ะหอยอ่ะ